ขอสารภาพว่านุกกินโรตีมาสี่วันติด ถึงจะรู้ว่าอ้วน แต่ก็อร่อยจนยั้งใจไม่ได้ เผลอเมื่อไหร่ต้องกดประสงค์มาทุกที ใครแพ้โรตีเหมือนนุบ้างยกมือขึ้น กับร้านนี้เลยครับ บ้านโรตีตลาดพลูเคยแต่สั่งไปกินบ้าน วันเนี้ยขอมานั่งกินที่ร้านบ้าง กับเมนูประจำถ้าไม่สั่งถือว่าผิดหนานุ่มนมข้นหนานุ่มหนึบเคี้ยวมันใครใจไม่แข็งอย่าลอง <laughs> แนะนำให้แยกนมข้นชิ้นเนี้ยยี่สิบห้า บาท สี่เหลี่ยมนมข้นใครที่ชอบโรตีแบบกรอบแต่ยังได้เนื้อสัมผัสอยู่นุแนะนำชิ้นนี้เลยครับราคา ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้ายังกรอบไม่พอแนะนำโรตีทิชชู่นมข้นกรอบแบบขั้นสุดโดนใจสายบางกรอบแน่นอนชิ้นนี้ สี่สิบห้า บาทโรตีไข่ดาวเป็นแป้งทอดแบบหนานุ่มตอกไข่ตรงกลางไม่ใส่นมกินพร้อมซอสมะเขือเทศให้ feel เหมือนกินของคาวชิ้นเนี้ยสามสิบห้า บาทใครที่ชอบเนยหนักๆต้องลองโรตีหนานุ่มลาวาใส่เนยแบบ overload หั่นทีคือเนยพุ่งเนยจัดๆเนยเข้มๆเนยล้นๆชิ้นนี้ สามสิบห้า บาทโรตีชีสห่อมาเป็นเส้นยาวๆชีสยืดนุ่มหนึบจานเนี้ยสี่สิบห้า บาทปิดท้ายด้วยโรตีกรอบช็อกโกแลตถูกใจสายหวานชิ้นเนี้ยสามสิบห้า บาทตัวร้านอยู่ถนนเทิดไทยตลาดพลูเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคำเตือนใครใจไม่แข็งอย่าลองวงการเนี้ยเข้าแล้วออกยาก <laughs> วันนี้นุรเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ